คลิปนี้นะครับเป็นปลาตะเพียนสานนะครับทำจากใบลานนะครับ ถ่ายเราถ่ายกันที่หน้าวัดศรีชุมนะครับ ให้ดูสีสันสดใสของโมบาย แบบปลาตะเพียนสาน เป็นของฝากของที่ระลึกที่ Sukhothai นะครับ ซื้อกลับไปกันได้ เขาขายพวงหนึ่งก็ สิบ บาท ยี่สิบ บาทประมาณนี้ เป็นโมบายปลาตะเพียนนะครับ ที่นี่เขาขาย สานด้วยใบลานพวงละ สิบถึงยี่สิบ บาท พวงละ สานจากใบลาน มีสานเป็นนกด้วยนะ
แบ่งให้กัน